สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่30เด้อพี่น้องเด้อของวันอาทิตย์พี่น้องนะครับ วันอาทิตย์ที่30เด้อนะครับ มื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพี่น้อง สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยก็ได้ลงให้พี่ให้น้องไปพิจารณากันแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับให้พี่น้องพิจารณาเอามักกะจัดขัดกะพานพี่น้องเกียรติสำนักเกียรติอาจารย์บ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ มื้อนี้ก็อากาศสีเย็นๆจักหน่อยพี่น้องคือจังสิเปลี่ยนอากาศอีกแล้วพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้า เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็อบเดี๋ยวก็เอาพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเปลี่ยนแปลงอากาศ พากันรักษาสุขภาพกันหลายๆพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับ พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาของงวดประจำวันที่31คือวันจันทร์พี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อนพี่น้อง นะครับเนาะวันที่31เนาะ วันที่ นะครับ31เด้อเพราะว่ามันเป็นมีนา นะครับ แต่ไม่มีไล่ วันที่31พี่น้อง มีนานะครับ มีนาคมเด้อ68พี่น้อง นะครับ มีนาคม68พี่น้อง นะครับผม มีนาคม68พี่น้อง ลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา พ่อใจดีนะครับ นะครับพ่อใจดีนะครับ วิ่งลูดพี่น้องวิ่งบนล่างเด้อ วิ่ง เด็กวิ่งของพ่อใจดี ลุดลำบากลุดยากเหลือเกินพี่น้องนะครับ แม่นอยู่เด้ นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับเนาะฟันตัวเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง นะครับฟันตัวเดียวเม็ดเดียวมาตลอดเด้พี่น้องหลุดยากอยู่เด้อ นะครับ สูตรนี้มั่นใจมันคงแม่นยำอยู่เด้อพี่น้อง สำหรับตัวชุดตัวฟันเนาะ นะครับ จับคู่พี่น้องจับคู่เด้อพ่อใจดีจับคู่วิ่งบนล่างพร้อมด้วยจับคู่ นะครับวิ่งบนล่างนะครับ7 7 กับ 9พี่น้องนะครับ7 กับ 9เด้อ พี่น้องพิจารณาเบิ้งนะครับพี่น้องมักบ่ มักกะจัดนะครับขัดกะพันนะครับ แนวทาง มีเข่ามีหลุดเด้อ อยู่กับพี่กับน้องสิตัดสินใจ เพราะพ่อใจดีให้เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งการจับคู่เนาะเดี๋ยวก่อนจะไปเบิ่งการจับคู่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ไปดูย้อนหลังนะครับ มาเบิ่งย้อนหลังพี่น้อง ย้อนหลังเนาะ ย้อนหลังพี่น้องเห็นบ่ นะครับย้อนหลัง นะครับ วันที่28มีนา2568ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง8กับ9พี่น้อง มา8อยู่เด้อพี่น้องเด้อ มา8อยู่เด้อ นะครับ จับคู่9กระโดดพี่น้อง83 84 85 87พี่น้อง86จักไปใส่ พี่น้องนะครับ93 94 95 97แนวทางออก845กับ68พี่น้อง นะครับ845กับ68พี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง นะครับ เสียดายพี่น้อง นะเสียดายพ่อใจดีเสียดายเสียดายเป็นที่สุดพี่น้องแต่มือนี้วันที่31นี้ ตรงๆพี่น้อง ไม่ต้องกลับตรงๆพี่น้องนะครับ จับคู่แตกหรือบ่แตกพี่น้องของพ่อใจดี นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันมาพิจารณากันพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปจับคู่กันเลยพี่น้องนะครับไปจับคู่กันเลยนะครับ จับคู่นะครับ7 0 7 1 7 2 7 3นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้องมักกาจัดขัดกาพานพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางพ่อใจดีเด้อ นะครับ มั่นใจพ่อใจดี เชื่อใจพ่อใจดี จัดพี่น้อง อย่ารอ จัดเลย นะครับจัดเลยนะครับอย่ารอ ถ้ามั่นใจเชื่อใจ ในความแม่นยำของพ่อใจดีจัดเลยพี่น้องนะครับชุดที่สองพี่น้อง9 0 9 1 9 2 9 3พี่น้อง นี่คือแนวทางของพ่อใจดีเด้อ พี่น้องมั่นใจเชื่อใจพ่อใจดีจัดพี่น้องอย่ารอ นะครับ บ่ต้องคิดหยัง ไม่ต้องคิดอะไร พี่น้อง นะครับวันที่31มีนาเด้อคือวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ คือวันแม่นบ่วันจันทร์บ่วันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ที่31พี่น้องลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง7กับ9พี่น้อง จับคู่ให้70 71 72 73พี่น้อง90 91 92 93พี่น้อง มักบ่พี่น้อง ถึกตาถึกใจพี่น้องบ่ถ้าถึกตาถึกใจกดไลค์กดแชร์กันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจพ่อใจดีพี่น้องแคปหน้าจอไว้ 2 ทุ่มครึ่งวันจันทร์รู้เรื่องรู้ผลนะครับเข้าหรือหลุด พ่อใจดีพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ